เทวดาท่านทำบุญเองไม่ได้หรอก ต้องมาอาศัยบอกมนุษย์ให้ไปทำบุญทำทาน แล้วท่านคอยอนุโมทนาบุญ นี่แหละขีดจำกัดของเทวดา การอนุโมทนาบุญ ก็ใช่ว่าจะได้เหมือนกับเราไปทำทานเอง ดังนั้นถ้ามีโอกาสอย่างเช่นเทวดาท่านมาให้พรให้พลังกับวัตถุมงคล เช่นอย่างสายเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา มีอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นฐานบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา เรียกได้ว่าเป็นนาเพาะปลูกบุญที่ดีของเราเทวดาสัมมาทิฏฐิที่จะนำนำพาพลังงานบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของท่านมาแปลเปลี่ยนเป็นพลังงาน ร่วมกับอัญมณีเสด็จพ่อทำให้เทวดา มีสิ่งของที่จะมาแลกเปลี่ยนเป็นปัจจัยในเมืองมนุษย์ ปัจจัยในเมืองมนุษย์ก็คือค่าครูค่าบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อนั่นเอง ดังนั้นการที่เราได้ร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว มันจะเหมือนกับการที่เราได้ถวายโอกาสให้เทวดาทั้งหลาย สัมมาเทวดาทั้งหลายที่แสวงหาการทำบุญอย่างยิ่งยวด เพื่อต่ออายุทิพย์อายุไขของตัวท่านเองนั้น ให้ได้สำเร็จขึ้น ค่าครูก็จะกลายเป็นปัจจัยทรัพย์ในเมืองมนุษย์ของเทวดา เทวดาจึงมีทรัพย์แล้วในเมืองมนุษย์ และเวลาที่เทวดาไปทำบุญ บุญจะสำเร็จเป็นอานุภาพอิทธิฤทธิ์สำเร็จขึ้นฉับพลันทันทีกับเทวดานั้นๆ นั่นแหละนี่แหละ มันเป็นการเอื้อโอกาสให้เทวดาได้สร้างบุญ เราก็ได้บุญไปด้วย เทวดาไปทำบุญอะไร เราก็ได้บุญนั้นๆไปด้วย มันเป็นสิ่งที่ เยี่ยมยอดและเป็นพระปรีชาของเสด็จพ่อองค์เพชรเป็นอย่างมาก ดังนั้นสร้างบุญกับเทวดาไว้เถิด เราจะเกิดมาชาติไหนก็จะไม่ลำบาก มีเทวดาเป็นกัลยาณมิตร คอยช่วยเหลือสนับสนุนตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป จะไม่ลำบากยากแค้น ถ้าลำบากด้วยวิบากกรรม เทวดาก็จะพากันวางแผนหาทางมาช่วยเราให้รอดพ้นในที่สุดจนได้นั่นเองดังนั้นขอเชิญชวนร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว จะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้นะคะ ใครปัจจัยทรัพย์ไม่พอเราก็เปิดให้ทยอย ทยอยครบก็จะส่งท่านให้ได้ครอบครองค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ